อ่าสวัสดีครับพบกับเชียงกอฟ test ก่อนส่ง อันนี้เดี๋ยวจะไป test ที่นู่นอีกต่อนะครับ ที่ว่าจะไปส่งนะครับผมอ่าชุดนี้ก็คืออ่า วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเดือนแปดหกแปดนะครับก็คือช่วงเที่ยงแล้วก็คือยิ่งที่เป็น sub แปดนิ้วไว้คู่แม่เหล็กหนึ่งห้าหกคูณสองชั้นหนานะครับผมอ่าเป็นตัวท็อปของที่ว่าร้านต่างๆขายกันเนาะที่ว่าเป็นตัวท็อปกันนะครับผมแล้วก็แม่เหล็กเป็นอย่างนี้นะด้านหลังจะมีอะคริลิกนะ นี่ฮะ ตรงสเปคเลยนะ อ่ารับทราบ แล้วก็ power class D นะครับ class D สี่ channel capacitor โดยกอบเอง สี่ ตัวอยู่ที่ประมาณ สาม สี่ สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า ประมาณ สิบสี่จุดสอง โวลต์นะครับผม capacitor นะ อ่า ที่ อ่า สิบ F นะครับผม สิบ F ก็คือ สิบ ล้าน สิบ ล้านหาร หก เหลือประมาณล้านกว่า ยู เอฟ นะครับผมก็คือ แล้วก็แบตเตอรี่ ตามที่เราเคยลง แบตเตอรี่สีออกแนว ว่ามันมองไม่เห็นนะครับผมประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ทีนี้ก็จะมีอ่าอื่นๆมากมายข้างในนะครับผมจะมี pre ก็คือจะมีหลักๆคือ pre power แบตเครื่องเล่นก็เล่นเล่นได้เลยแรงๆครับผม อ่ะทีนี้เรา test test คร่าวๆนะ test คร่าวๆก่อนไปส่งนะครับเดี๋ยวก๊อฟจะรีบไปส่งที่นู่นเพราะว่า test มาทั้งวัน ไม่มีตัดเลยครับ เอาเพลงอะไรดี เพลงนี้แล้วกันอ่า จะชมเบสนะ กลางเร่งเบานะครับกลางเร่งเบาแหลม เอช เค ตรงนี้สั่นหน่อยเราจะเอานั้นแปะ ปิด สักครู่นะเดี๋ยวให้ได้นู่นเอา ใส่ไหมครับ อ่าคร่าวแล้วกัน นี่คร่าวๆนะครับผมอ่าไฟไม่มีตกนะรับทราบครับผม